สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ใน Go To Doo Movie EP ที่ 16 แล้วนะครับผมสืบเนื่องจากที่ถ่ายโคตร React หวีดสุดขีดวันนี้เราจะมาดูซึ่งหนังเข้าวันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ เราอยู่ที่ไอคอนสยามข้างหลังนี้เลย เดี๋ยวรีบขึ้นไปตอนนี้บ่ายโมงจะ10 นาทีแล้ว เดี๋ยวรีบขึ้นไปซื้อตั๋วก่อน มีไอ้นี่ด้วยเซตเห็นในเมเจอร์เขาก็บอกอยู่เป็นเซตป๊อปคอร์นนะครับ ซึ่งริวซื้อส่วนหัวไปแล้ว วันนี้จะมาเก็บส่วน topper นะครับไอ้ที่เป็นตัวโมเดลจิ๋วที่ตั้งบนฝาแก้วนะฮะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะหมดหรือยัง ได้บัตรมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็ใช้เป็นตู้ e-ticket กันหมดแล้วอะเมื่อกี้เห็นอยู่ IMAX 4DX ก็ใช้ตู้กันหมดไม่มีพนักงานมายืนกดแล้วนะครับ อันนี้กดมาเองเหมือนกันแล้วตอนนี้บ่ายโมงมันจะ บ่ายโมง 14ก็ผ่านมาครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ เกือบจะครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะเราได้รอบบ่ายโมง 40นะครับผม และครั้งนี้ริวไม่ได้ดูภาคไทยเราดูซาวแท็กอยากลองเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะอีกอย่างหนึ่งที่เราจะไปซื้อก็คือ topper ซึ่งไม่รู้ว่ามันหมดไปหรือยังนะตอนนี้ก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว โชคดีมันยังเหลือตัวที่ริวอยากได้นะครับผมเป็น topper ตัวประมาณนี้ นะฮะ นี่ริวเอียงแก้วไม่ได้น้ำเต็มแก้วเลย นะครับ ประมาณนี้เนาะที่มันชุดมันดูพลิ้วๆไหวๆอยู่อย่างเงี้ยฮะ อันนี้เล็งตั้งแต่ตอนที่เห็นภาพโปรโมทละนะครับผมคือในชุด topper มันได้น้ำ2ป๊อปคอร์น2นะครับผมเท่ากับว่าได้ topper 2ตัวนะครับ แต่ว่า อีกตัวมันน่าจะหมดพอดีแล้วนี่มันเหลือ2ตัว พี่เขาบอกมันเป็นตัวที่โชว์นะครับผมซึ่งก็น่าจะหมดแล้วล่ะสำหรับสาขาที่นี่นะครับผมใครอยากได้ก็น่าจะไปหาที่อื่นนะฮะ มันมี3ลายเราได้มา2นะครับผมแต่ก็คงเอาแค่นี้แหละนะฮะได้มาทั้ง2ตัวนี้ก็เกินคุ้มนะครับแต่ทางป๊อปคอร์นก็ไอ้นี้นะเป็นลายหน้ากากเหมือนกันนะฮะดูนี่เลย นี่เป็นภาพโปสเตอร์ภาพแรกนะฮะ หน้าจอนี่เลย ตอนนี้ริวมารอ มานั่งรอที่หน้าโรงภาพยนตร์เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปแล้วอีก5นาทีนะครับลง11นะครับ งั้นขอจบคลิป Go To Doo Movie EP 16 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคุยกันหลัง Movie ครับผมไปละบ๊ายบาย